สวัสดีครับพี่น้องมาชมอีก ที่เด็ดนะครับ อีกตัวนะครับพี่น้องของสุ่มเพชรกล้าณรงค์นะครับ ของเสี่ยน็อตนะครับผม ให้เบิ้งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เด็ดที่น่าจับตามองนะครับ สำหรับควายหนุ่มนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสายใดนะครับ ไปมาจังไดเดี๋ยวถามกับพี่น็อตนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ตัวนี้ชื่อเจ้าขุนแผนครับ
ครับผม
สายเลือดบ้านลุงติ๊ก 100%
อ๋อทั้งพ่อทั้งแม่เลย
แม่เป็นสายลุงติ๊ก 100% นะครับแล้วก็พ่อเป็นรุ่งเพชร
ครับ โอ้ครับครับ
รุ่งเพชรก็ดูทีเด็ดตรง
ถือ กระดานเขานะครับพี่น้อง
กระดูกกระดานเขาหน้าตา หน้าอกขา ที่ออกมาเหมือนใกล้เคียงกับรุ่งเพชรมาก
ครับ ลุงเพชรนี่ถือว่าเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับ ถือว่า ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผม
ก็หายาก
ลุงเพชร หายาก <laughs> น้ำเชื้อก็หายากนะครับ ลุงเพชรนี่ดูไม่ยากนะครับพี่น้อง เบื้องเขานะครับ
ก็ไม่เป็นอย่างนี้ทุกตัวนะ
ใช่ไหมครับพี่
ไม่ทุกตัว ไม่ใช่ว่าลูกลุงเพชรแล้วจะเขาใหญ่ทุกตัวนะ
แล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตัวแล้วแต่ว่ามันเข้ากับแม่นี่หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ไหมครับมันก็เป็นลูกลุงเพชรหลายตัว
ครับ ครับ
แต่ว่าที่จะออกมาแล้วกระดานเขาใหญ่มากๆอย่างเงี้ยหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็หายาก
หายาก
มันก็ไม่มีไม่กี่ตัว
ครับ
ครับมันก็มีไม่กี่ตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ <laughs> หลายคนเข้ามา
จีบ
หยิบ
<laughs> เอาพี่ได้มายังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ได้มาจากน้องหนึ่งครับน้องหนึ่งซึ่งเป็นหลานของลุงติ๊ก
ครับ
บ้านติดกัน แล้วก็พี่โอชยันกับนายหัวเชษไปจองไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ ด้วยที่นายหัวเชษซื้อเพชรผาแต้มไป3 ล้าน
ครับ
พี่โอก็ซื้อทองใบไปแล้ว
ครับ
ผมก็เลยได้ขอตัวนี้มา
ครับ
ครับเอามาเป็นดาวรุ่งตัวใหม่
ถือว่าจะไม่ได้ขาดตอนนะครับ
นะครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาจากพ่อพันธุ์ที่ใหญ่ๆนะฮะต่อไปลูกควายก็ มันก็น่าจะใหญ่ขึ้นอีกเยอะ
ครับ
แล้วก็ แบ่งปันเกษตรกรได้ในราคาไม่แพงมากแต่เพราะเราต้นทุนเราก็ไม่ได้แพงอะไร
ครับผม ครับ พี่ตัวนี้พี่มองเห็นจุดเด่นอะไรครับพี่ที่จะมาปรับกับแม่พันธุ์ในฝูงครับ
อย่างแรกเลยคือทิ้งไม่ได้เลยคือกระดูกร่างกายมันเพราะตอนนี้ผมเก็บตัวเมียลูกเพิ่มโชคไว้เนี่ยคือใหญ่เพิ่มโชคมันใหญ่
ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้พอไอ้รุ่นนี้มันขึ้นมาสามารถทำพ่อพันธุ์ได้เนี่ยไอ้นี่มันก็ใหญ่
ครับ
กระดูกใหญ่ ดูหน้าอกเนี่ยถ้าเป็นลูกควายรุ่น10 เดือนด้วยกันก็ผมว่า ก็หายากนะ
10 เดือนเหรอครับพี่
10 เดือนครับ
โอ้ใหญ่นะครับพี่น้อง
ไม่ได้กรอกไม่ได้ป้อนกินตามธรรมชาติ
ครับ
นะใส่รางมาให้กินอย่างเงี้ย
ครับ
ครับก็ถือว่ามันก็ใหญ่
ด้วยพันธุกรรมเขาอะนะครับพี่
ดูเบ้าหน้านี่ ผมว่า หายากนะ
ครับ
ยืนขา
คือไหล่หน้ากว้างนะครับ
ไหลหน้ากว้างมาก
ดูการยืนก็รู้นะครับพี่น้อง ยืนไม่ได้ยืนขาหนีบนะครับ
ดูไหลหน้า
นี่นะครับ ควายหน้าอกกว้างไหล่กว้างเป็นจังซี่นะครับ พี่น้องควายที่ใหญ่ไปหน้านะครับ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่แล้วความสูงมันก็
ครับ เท่าไหร่พี่ความสูง
ไม่ได้วัดนะครับผมไม่เคยวัดควายนะถ้าเกิดรุ่นนี้มันเอาอะไรไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
บางทีเราไปวัดมันมากมันก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วเพราะว่าควายเนี่ยจริงๆถ้าอยากจะให้ได้วัดจริงๆก็น่าจะเป็นประมาณสัก เริ่มหลุดอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าหลุดหรือว่าเต็มที่สองคู่แล้วเนี่ย
ครับ
จะมาอะไรอย่างลูกควาย10 เดือนเนี่ย มันก็อาจจะยังได้ใหญ่เยอะ
ครับ
บางตัวมันก็ไปส่งอย่างสายอุทัยอย่างพวกนี้เนี่ยก็จะไปส่งตอนฟันหลุดแล้ว
อ๋อ ครับครับ
ที่เคยศึกษามาที่พี่ๆเขานะพี่แคทพี่โอก็ ไม่ว่าจะเป็นลุงติ๊กหรือเขาสอนมาคือตอนที่เราเห็นเนี่ย พวกสายเลือดเนี่ย มันก็จะโค้งเค้งมันจะมีทรงมีกระดูกของมันเนี่ย
ครับ
นะครับแต่พอเวลามัน หลุดสักคู่หนึ่ง มันก็จะออก เร็วกว่าแล้วเยอะกว่า
ครับครับ
ตามทั่วไป ไปบางตัวเนี่ยมันก็ รุ่นหนุ่มๆเนี่ยแลหน้าซื้อน่ารักอ้วนๆล่ำๆแลหน้าซื้อน่ารักแต่พอเวลามัน
ครับ ครับ
ถ่ายมาแล้วมันไม่โตแล้วอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
มันก็มี
ต้องประสบการณ์นะพี่นะประสบการณ์แล้วก็
ใช่ครับ พวกนี้อย่างพวกนี้ยิ่งถ่ายยิ่งไปหน้า
ถามนะครับพี่น้อง
ก็ถือว่าผมก็ ตัวเราเองเราไม่อยากเก็บควายตัวผู้อยู่แล้วถ้าเราไม่เด็ดจริงๆเราไม่เอา
ใช่ เพราะว่าควายผู้รุ่นๆนี่เยอะมากนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้ว
เยอะมากนะครับ
ใช่ครับแล้วเรามีเพิ่มโชคอยู่แล้วไง
ครับ
ครับเพิ่มโชคเราก็
ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ถือว่ามันก็ใหญ่
ครับ
ไปประกวดก็ไม่เคยหล่นนะใน
ครับ
1 2 3 1 2 3ตลอด
ครับ
มันเอาความใหญ่เข้าไปเบียดเขานะ
ครับ
อันนี้ก็เก็บลูกเพิ่มโชคไว้ก็ปรับหน้าเขา ปรับกระดูกกับไอ้พวกนี้ได้
ครับ โอ้ น่าติดตามนะพี่น้อง ได้แม่พันธุ์นะครับ รุ่นจากลูกเพิ่มโชคนะครับ ไว้มาไขว้สายกับขุนแผนนะครับ ถือว่าน่าจับตานะ เบิ่งแข้งขานะพี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขามาดีเลยนะครับพี่น้อง ควายยังบ่ทันได้เป็นทรงใช่ไหมครับพี่น็อต
ยังไม่มีทรงเลยครับ
ยังไม่มีทรงนะครับ
10 เดือนนะครับ
3อ่องนะครับพี่น้อง ควาย3อ่อง ควาย10 เดือนนะพี่น้อง อู้ใหญ่นะครับ ราคาก็น่าจะ คนมาจีบเยอะ
มีให้มา700,000แล้ว
700,000 นะพี่น้องมีคนมาให้นะครับ มันก็
หาไม่ได้ครับ
หาไม่ได้นะพี่น้อง ขายควายได้เงินก็เอาเงินไปซื้อควายคือเก่า
ขายตัวนี้ไป700,000ก็ยังหาไม่ได้อย่างมันนะ
ครับ
เราก็ขับรถหามาทั่ว
<laughs>
<laughs> เราก็ขับรถดูมาทั่วแล้วอย่างนี้เรายังหาไม่ได้
ค่าน้ำมันหมดเป็นแสนก็ไม่ได้นะพี่น้องหาควายเนี่ย
ใช่ หาไม่ได้ บางทีไปดูกระดูกอย่างนี้ แล้วอัตลักษณ์ของรุ่งเพชรมันชัดเจนคือกระดานเขามันใหญ่มาก
ครับ
โคนเขาใหญ่มาก
ถ้าจะเล่นพ่อพันธุ์สายลุงเพชรก็ต้องให้เหมือนพ่อมากที่สุด
ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันก็คือ
มันเป็นเอกลักษณ์
ใช่มัน
ครับ
เอกลักษณ์ของความสวยของเขาเนี่ยมันมีตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมเขาอาจจะประกวดไม่ติดหรือเราก็ไม่ทราบได้แต่ว่าความสวยแล้วก็กระดูกโครงสร้างความสูงใหญ่ของเขาเนี่ย มันมาแน่นอน
ครับ
อย่างนี้อย่างเงี้ย เราก็ว่าใหญ่แน่นะ <laughs> ถ้ามันไม่สะดุดไม่อะไรนะ
<laughs> ใหญ่แน่นอนนะครับพี่น้อง
เราก็คิดว่ามันคงจะใหญ่นะ
ขนาดลุงติ๊กเลี้ยงธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ก็ใหญ่นะครับถือว่าใหญ่มากนะครับ
ใช่ครับ อย่างนี้เราก็มีทุกวันนี้มันก็มีอาหารเสริมใช่ไหมถ่ายพยาธิมียาบำรุงมันก็น่าจะไม่พลาด <laughs>
ครับ เราก็เลี้ยงแบบปานีตหน่อยนะครับ
แล้วก็มาขนาดนี้แล้วก็ไม่น่าจะพลาด
ถือว่ามาดีนะครับ ถ้าเทียบกับอายุรุ่นเดียวกัน
ใช่รุ่นเดียวกันก็นั่นดีครับดีมากเลย
ดีนะครับ ถือว่า มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะพี่นะ
<laughs> ไปหาที่ไหน4-5 แสนตอนนี้มันหาซื้อไม่ได้
ครับ
ซื้อไม่ได้แล้ว
ต้อง
หาซื้อได้หาซื้อควายได้แต่มันหาแบบเราจูงแล้วมัน ไปเที่ยวกับเขาแล้วมันถูกใจ ใช่ไหม
ครับ
วันนี้งานกำแพงแสนล่าสุดซื้อมาเป็นล้านมันตกรอบเต็มไปหมด
<laughs> คือ หนึ่งคือต้องมีคนแนะนำที่ดีด้วยนะพี่นะ
ก็จังหวะเขาด้วยครับ
ผมมองว่าใช่ครับ คนแนะนำที่ดีจังหวะโอกาสนะครับ
นี่อย่าไปเครียดกับเรื่องการประกวดมากบางทีก็มันกดดันเนาะ
รางวัลใช่ใช่พี่ผมเห็นหลายคนโอ้โหไม่
กดดัน บางคนไปเสียใจมากซื้อมาเป็นล้านๆแล้วมาตกรอบแพ้ มันอย่าไปคิดมากครับใช่อย่าไปคิดมาก
คาดหวัง <laughs> ก็เลี้ยงควายต้อง
สนุกสนานก็พอ
เอาแบบ รักก่อนนะพี่นะผมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับเอาว่าเราก็คัดมาถ้า
ถ้าจะ
มันขายสวยไม่ได้แล้วก็ขายสวยหน่อย
ครับ
ขายสวยหน่อยไม่ได้ก็ขายเนื้อ
ครับ
ตัวมันเองมันก็กินหญ้าเป็นเงินอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรไม่ได้ต้องลงทุนนักหนาอะไรแต่ถ้ามันสวยหน่อยก็ขายเพิ่มราคาขึ้นได้อีกหน่อย
ครับ ครับ
มันสวยมากมันก็ขายได้ราคา มากมันเรื่องธรรมดาครับ
มาก นะครับ
ใจอย่าไปคิดมาก
มัน อย่าไปคิดมากนะครับ <laughs> กับเรื่องรางวัล
มาก
ผมเห็นหลายท่านนะครับที่แบบโอ้โห เสร็จงานประกวดปุ๊บนี่มี หลายอย่างนะครับพี่น้อง
นี่ก็อยู่เนี่ยผมว่า
อ่ะนะครับ
คือจะไม่ได้คอกใหญ่แต่จะเลี้ยงไว้เฉพาะตัวประกวด
ครับ
เนี่ย3 ตัว 4 ตัวเนี่ย
มีไข่มุกขาวนะครับ แล้วก็
พรรษา
แม่พรรษานะครับ
หมูขาวก็เพิ่งมาเมื่อวานยังไม่ทำคอกให้ใหม่เลย
<laughs>
เนี่ยก็กินอาหารอย่างนั้นแหละ
ครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง ถือว่ามีแต่ที่เด็ดนะครับ อ่ะ
เดี๋ยวดูข้างๆ
นะ ดูข้างดูท้ายหน่อย
สูงมาก สูงมาก
สูงใหญ่มาแน่นอนนะครับตัวนี้
10 เดือนไม่ธรรมดา
น่าจะเบียดเบียด140
ก็ใกล้เคียงมั้งครับ
ครับ135นี่มีแน่นอนแหละผมว่า
มี
135ครับ จากสายตานะครับพี่น้อง ควาย10 เดือนนะครับ
ท้ายดูกระดูก
กระดูกนี่จุดเด่นนะพี่นะ
ใช่ครับกระดูกได้รุ่งเพชรมาเลยครับดูท้ายดูสะโพกหลัง
ครับ ลูกลุงเพชรที่ว่ามีน้อยแล้วจะถอดแบบพ่อมานี่ยาก
ปกติก็มีน้อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ลูกลุงเพชรเนี่ยใช่ไหมเพราะลุงติ๊กแกก็ไม่ได้ให้ผสมหรือไม่ได้มีน้ำเชื้อเยอะแยะใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับแกก็สงวนของแกไว้ มีน้อยอยู่แล้วแล้วยังมีที่เหมือนพ่อน้อยเข้าไปอีก
ครับ ใช่ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมมันไม่มีหรอกอะไรที่มันเหมือนพ่อทุกตัว
ใช่ครับ
คือจะ
ขนาดคนพ่อแม่เดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย <chuckles>
ใช่ครับ คืออาจจะเก็บพันธุกรรมได้ ใช่ไหมเราเช็คดีเป็นลูกแน่ๆลูกแท้ๆเก็บพันธุกรรมได้แต่ว่าไอ้ที่ความที่เหมือนแล้วมันจูงแล้วมันเท่หรือจูงแล้วมันหรือจะอัปเดตพ่อพันธุ์รุ่นต่อไปมันก็หายากหน่อยนะ
ครับ สะดุด ครับ มันต้องถูกใจเราแล้วก็ถูกใจคนอื่นด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถูกใจเราอย่างเดียวไม่ได้
ทีเราก็ ใช่ ทีนี้เรามองภาพรวม ถ้าไม่ถูกใจคนอื่นเงินน้ำเชื้อก็ไม่ขายโดนละหมื่นนะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วแกไม่มีขายด้วยดิ
<chuckles> ใช่ครับ ไม่พอนะครับพี่น้อง
ไม่พอขายด้วยเพราะฉะนั้น
โดสละหมื่น
ใช่เพราะฉะนั้นเราได้มาอย่างนี้เราถือว่าเราโชคดี
ครับ
น้องหนึ่งแบ่งปันมาให้ก็ถือว่าน้องหนึ่งก็น่ารักนะครับ
ต้อง มิตรภาพนะครับพี่น้อง บางเที่ยเรื่องเงินมันก็บ่ได้สำคัญนะครับ แต่ว่าให้ใจกันใครสิได้มา
บางทีมันไปแล้วมันคุยกันไม่ถูกใจมันไม่ได้อะไรกลับมานะพกตังไปก็นั้นแหละ
โอ้ ครับ ผมเห็นหลายหลายคนแล้วไปหาซื้อควายครับ
เนี่ยครับกะว่าตัวเองมีตังค์ไปฟาดฟาดฟาดก็แล้วกลับ มือเปล่าใช่
ไม่ได้
บางทีเจ้าของควายเก่าก็เห็นว่าเรามีความรักด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่เห็นแค่ว่าเอาเงินไปทุ่มๆใช่ไหม
ครับ
มีความรักด้วยมีความเอาใจใส่ดูแลด้วยเขาก็อาจจะแบ่งให้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วไม่เป็นเลยเราจะเอาของเขามาทรมานทรกรรมมีแค่ตังค์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้กลับมา
เผลอๆอาจจะเข้าคอกไม่ได้ด้วยครั้งต่อไป
ใช่อาจจะ ใช่ มันก็ เลี้ยงอย่างเงี้ยเลี้ยงก็ นี่เลี้ยงในเมืองมันก็ได้แค่นี้เราไม่มีสนามหญ้าไม่มีลานหญ้า
ครับ
ตัดให้มันกินบ้างแล้วก็ลงน้ำลงบ่อแถวแถวข้างบ้าน
ครับ เมื่อก่อนเลี้ยง โอ้โฮ อย่างเยอะ เป็นฝูงเลยนะครับ
ใช่ ก็ย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์หมดแล้ว
ครับ ก็ต้องอยู่อย่างนั้นนะครับ
ใช่เราเด็กบ้านนอกเราชอบแบบนี้
ครับ
เราชอบแบบนี้เราชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเราชอบ
ครับ
ละจากมันก็ไม่ได้อะ
<laughs>
ขายที่ในกรุงเทพแล้วก็อยู่ควายกับไก่แล้วต่อไป
นะครับก็ถือว่า
ครับ
ต้องคนมักอีหลีนะครับพี่น้อง บางคนซื้อเลี้ยงจ้างคนเลี้ยงก็ มันไม่ผูกพันนะพี่นะ
นี่บ้านจัดสรรเราเลี้ยงเองหมดเลยเนี่ย
ครับ
เลี้ยงเองอะไรเอง น่ารักดี
สวยนะครับพี่น้อง ให้พี่น็อตฝากนะครับพี่ เบอร์โทร
ก็
ฝากคอก
น่าเลี้ยงครับตอนนี้ควายนี่อย่าไปมองว่าต้องเป็นควายงามอย่างเดียวนะครับ เศรษฐกิจธุรกิจแบบนี้เนี่ยเราทำไว้ เราทำไว้มันกินหญ้าเป็นเงิน
ครับ
นะครับบางทีอย่าไปคิดมากว่าต้องลงทุนว่าพ่อเป็นล้านแม่เป็นแสนอย่าไปเครียด นะแม่พันธุ์ที่บ้านเราที่มีอยู่แหละพอใช้ได้
ครับ
นะครับปรับกับพ่อพันธุ์ที่ใกล้บ้าน ปรับกับพ่อพันธุ์ที่เราชอบเราถูกใจ
ครับ
นะครับขายเกิดลูกออกมา ถ้าเขาสวย ตามตำราตามอัตลักษณ์พอสมควรก็ขายได้ราคามากพอสมควรแต่เขาสวยมากจริงๆก็ขายได้ราคามากจริงๆแต่เขาไม่สวยเราก็ถือว่า
ครับ
เราก็ต้นทุนน้อยไม่ได้จ่ายค่าอะไรต่างหนาเราก็ขายเป็น ควาย เนื้อไป
ครับ
ต่างชาติเขาพร้อมซื้อเยอะแยะ
ครับผม
นะในเศรษฐกิจอย่างนี้ผมว่าน่าทำนะครับแล้วเราก็อยู่บ้าน ดูแลควายเช้าแป๊บเดียวบ่ายแป๊บเดียวนะกลางวันก็ทำอย่างอื่นได้
ครับ
ฝากด้วยนะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็โทร089ครับ
ครับ
0188200ครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่น็อตมากๆนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องควายนะครับผม สวัสดีครับ